สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม คุกกี้รัน ศึกคุกกี้บุกหอคอยนั่นเอง การเดินทางของคุกกี้น้อยและผองเพื่อน เพื่อกอบกู้และช่วยเหลือหอคอยแพนเค้กที่จะถูกความชั่วร้ายครอบงำได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ที่ไหนสักแห่งในบ้านแม่มด ว้าว นี่คือหน้าตาของพวกเราที่กำลังวิ่งหนีสัตว์ประหลาดปุ๊กปุยปุ๊กปุยซึ่งหน้าตาของสัตว์ประหลาดที่วิ่งไล่ตามแล้วมันเหมือนไส้กรอกที่ถูกหั่นเป็นสองส่วนเลย
แต่ความจริงแล้วมันคือหมูแดงจอมตะกาที่วิ่ง
ไล่ตามเราต่างหากโอ้แต่เขาก็ไม่สามารถข้ามมาตรงนี้ได้เลยตกลงไปเลยตุ้มเป๊ะด้านล่างเลยโอ้โห เอาละเอาละแต่ภาพที่คุกกี้น้อยแสนน่ารักบ้านแม่มดนี่อันตรายจริงๆด้วยอะไรพวกเราหันไปหันมาเมื่อได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ปึ้ง
อ้ายเมื่อภาพตัดไปแล้วกลับมาอีกครั้งแถบสีเขียวค่าพลังของเราที่มีอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบ ก็เพิ่มขึ้นมา ตอนนี้พวกเราและคุกกี้น้อยแสนน่ารักตัวนี้เดินไปตามทางกันก่อนดีกว่าเนาะ อาจจะเฮ้ยเหมือนด้านหน้าจะมีน้องดาวแสนน่ารักที่รอคอยเราอยู่ด้วยละว้าวส่องแสงระยิบระยับเต็มไปหมดไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเอ้ยทางนั้นโอเคไหมลืมตาได้แล้ว
โอ้มิวมิว
เจ้าดาวหกแฉกพวกกับปีกที่สว่างไสวมันเขาจะไม่ตอบอะไรเราไปเลยเพราะงั้นเราถามไปก่อนดีกว่าเธอชื่ออะไรแล้วมาจากไหน มิว แหมและแถมชื่อเขาก็เป็น question mark สามอันซะด้วย มิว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 อะไรเนี่ยและดูเหมือนเจ้าตัวคุกกี้น้อยแสนกล้าหาญก็ฟังออกซะด้วยนะภาษาเทพเลยถามก็ไปว่าที่นี่มันอันตรายจะไปไหนนะเขาก็ไม่ตอบอะไรเรามาเลยนอกจากเต้นกระโดดกระเด้ง อะไรนะบอกว่าให้ตามไปงั้นเหรอ โอ้โหเจ้าสองตัวนี้คุยกันรู้เรื่องเอาล่ะในระหว่างนี้พวกเราเดินตามเจ้ามิวมิวนี่ไปก่อนดีกว่าเนาะจืบจืบดูเหมือนเขาจะข้ามไปข้างล่างซะแล้วสิรีบตามไปดีกว่าก่อนจะคลาดสายตา สวัสดีอะไร มีการหมากรุกหล่นลงมาและเจ้านี่ก็ว้าไปเลยโดยไม่รอเราและได้มีคำแนะนำด้านล่างมาว่าให้กดปุ่ม dash เพื่อพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว
ว้ายแต่พุ่งมาเร็วขนาดนี้อ่ะเอื้อกโดนชนซะแล้ว
โอ้โหช่างน่าเสียวซะเหลือเกินโดนชนแล้วค่าพลังไม่ refresh ซะด้วยลดจาก สองร้อยเจ็ดสิบเหลือ สองร้อยสี่สิบสี่ แล้วเนี่ย
เออสอยคอยแน่
เจ้าคุกกี้รันตัวน้อยจะถูกทับแบนแต่ไหมเนี่ยเอาใหม่คราวนี้เราเอาจริงเอาจังจุ้งจิ้งไม่กระดิ่งแมวแล้วรีบเดินไปข้างหน้าพร้อมกดปุ่ม dash เลย
โอ้ยแค่นี้ก็จบแล้ว
ก็จะผ่านมาได้ค่าพลังเราลงไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่แล้วช่างเถอะแต่ถ้ามาดูที่เจ้ามิวมิวดีกว่าเจออะไรบางอย่างดูข้างในอีกแล้วแล้วก็ว่าไปก่อนเราเสมอเอาติดปีกบินไปด้วยได้ไหมเนี่ยดูเหมือนว่านั่นน่าจะมีแสงสีแดงๆโผล่มาถ้าไม่ใช่แสงเลเซอร์ก็คงเป็นแสงจาก
แล้วอ่ะ อะไร
monster นั่นเองเฮ้ยเหมือนว่าเข้ามาในสนามรบแล้วจะมีประตูมากั้นไม่ให้เราออกไปทางไหนเลยคงใช่เราจัดการเจ้า monster หมูตอนพวกนี้ก่อนอ้าวล่ะเรื่องสู้อย่าให้บอกใครแค่ตีสองทีก็จัดการเรียบแล้วลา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 โอ้โหเจ้าคุกกี้รันตัวน้อยนี่ต่อสู้ไวๆเหลือเกินเหมือนว่าด่านต่อไปจะเป็นการเดินไปข้างหน้าไปกดปุ่มตรงกลางไม่มีอะไรมากโอ้ยเอาละพวกเรารีบไปกันดีกว่าในตอนนี้ฟังก์ชันมุมล่างขวาของเราได้เพิ่มมาสองอันแล้วนั่นคือปุ่ม dash แล้วก็ปุ่มต่อสู้เดินมาถึงตรงนี้แล้วก็ปุ่มตรงกลางเลยโอ้โหเพียงเท่านี้เราก็ข้ามไปหาเจ้าน้องมิวมิวได้แล้วพอเดินไปข้างหน้าก็มีบันไดให้เราขึ้นไปซะอีกจึ๊บจึ๊บจึ๊บเอ้ยเดินผ่านมาตรงนี้เจอดิกชันนารีเล่มใดเบลอเธอซะด้วยตอนนี้ภารกิจหลักของเราคือการขึ้นไปจัดการ monster อีกครั้งเออจ้าเฮ้อจ้าว้าวในครั้งนี้ฟังก์ชันมุมล่างขวาเพิ่มขึ้นมาหนึ่งอันล่ะคือการต่อสู้โดยใช้ท่าไม้ตายสุดเจ๋งของเราเย้จัดการเจ้าตัวกลางไปได้แล้วต่อไปเราก็ไปจัดการเจ้าตัวที่สนับสนุนเอ้ยลูกน้องลูกน้องเราต้องจัดการให้หมดชุบ ชื่อ ว้าวเมื่อเสร็จแล้วก็สามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างง่ายดายพร้อมกับค่าพลังตอนนี้ที่เหลืออยู่แค่ร้อยเจ็ดสิบห้าเอาเรามาเด้งดึงปุ่มกระโดดกันบุ้งบุ้งเย้ข้ามมาฝั่งนี้แล้วดูเหมือนจะมีหนังสือประวัติศาสตร์เล่มใหญ่เท่าฝาบ้านวางอยู่ตรงกลางพร้อมกับแสงสีฟ้าที่เชื้อเชิญให้เราเข้าไปอ่านซะเหลือเกินเราเราถ้าพร้อมแล้วไปดูกันดีกว่า
Behold the mystical and magical Pancake Tower.
สถานที่ มหัศจรรย์ซึ่งเต็มไปด้วยเวทมนต์ หอคอยแพนเค้กเข้า สู่ชั้นต่างๆที่มีโลกใบใหม่รออยู่เบื้องหน้า
On every floor awaits a new world,
ที่เหล่า คุกกี้ผู้ครอบครอง
each guarded by cookies wielding special powers.
พลังวิเศษคอยคุ้มครองอยู่ แต่แล้วก็มี เตาอบที่มา
But the threat of the oven is growing near.
คุกคามความสงบสุขบนหอคอย มีเพียงความหวังเดียวที่จะช่วยกอบกู้หอคอยเมื่อผนึกถูกปลด
And the only thing that can save the tower is the shining heart
นั่นก็คือ
of a brave cookie.
คุกกี้ผู้มีจิตใจที่ส่องสว่างกว่าสิ่งใดก็ใช่ โอ้โหเจ้าคุกกี้อย่างเท่เลย ว้าวน่าทึ่งสุดๆไปเลยอยากให้ดูอันนี้เองสินะไม่น่าเชื่อว่าที่บ้านของแม่มดจะมีหนังสือที่ลึกลับขนาดนี้อยู่ฮ่าฮ่าเฮ้ยเจ้ามิวมิวเธอมาจากหอคอยแพนเค้กตรงนั้นเหรอมิวมิวใช่แล้วใช่แล้วเอาล่ะเราคงต้องเดาท่าทางของเจ้ามิวมิวเองสินะโอ้โหเธอคือชูการ์สตาร์นี่เองมาช่วยหอคอยเหรออืมว่าแต่เดี๋ยวนะมาเพื่อช่วยเหลือหอคอยแสดงว่าหอคอย
มิวมิว
ว้าวแล้วตัวของเราก็ตกใจว่าตอนนี้เตาอบอยู่บนหอคอยที่ถูกเปิดผนึกนี่มันเรื่องใหญ่แล้วนี่นะ งั้นก็คงต้องรีบหาคุกกี้ผู้มีจิตใจที่ส่องประกายยิ่งกว่าสิ่งใดตามที่ในหนังสือบอกซะแล้ว อ่าสรุปก็คือตัวเรานี่เองมันสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราเป็นคุกกี้ผู้กล้าหาญที่มีจิตใจส่องประกายยิ่งกว่าสิ่งใด อะไรเหมือนในตอนนี้แผ่นดินจะไหวก็ตุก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  ว้าวแผ่นดินไหวอีกแล้วคราวนี้คงต้องถล่มแน่เลยไปเราต้องนอนกันเถอะเจ้าชูก้าสตาร์ตัวน้อย โอ้โหแล้วเจ้าชูก้าสตาร์ก็วิ่งไปไม่รอเราเลยเฮ้ยรอด้วยสีขาสั้นๆของฉันชูปีกเธอไม่ได้หรอก
ไปแล้วแน่วิ่งไป
ไปให้สุดแล้วไปอยู่ที่เส้นชัยดึงดึงดึง
ว้าววิ่ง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 
เฮ้ยนั่นมันตัวเอไรนะตาแดงเป็นสีชาติซะด้วย เย้ยแล้วเจ้าวิวมิวแล้วก็ไปวิ่งเนาะสุดท้ายก็โดนจับซะได้เป็นไงล่ะว่าแต่ลูกกรงนี้นั่นก็คือตรงส่วนใจกลางท้องของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้นี่เองแฟรงค์พ่อครัวไฟลุกถูกจับซะแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ค่าพลังจุดตัวนี้มากกว่าเราเป็นสิบเท่าซะเลยช่วงนี้ที่ทางเกมปรับค่าพลังของเราให้เต็มสองร้อยเจ็ดสิบเช่นเดิมนะโอ้ยจะไม่ทันไรก็โดนตีไปปาบหนึ่งแล้ว เอาแหมแล้วเราก็กดโจมตีทั้งๆที่ไม่ได้อยู่ใกล้เลยเออใช่เราต้องโจมตีระยะประชิดแบบด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาเออเย้ยๆโอ้ยโชคดีแล้วก็ที่เราหลบการโจมตีใหญ่ของเจ้านี่ได้อีตอนนี้ค่าพลังของเขาลดไปเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วเย้ยนี่ตอนนี้ดูเหมือนเจ้าแฟงจะปล่อยรัศมีรอบๆให้กลายเป็นไฟที่ลุกโชนพร้อมกับโยนก้อนไฟใส่เราตามมาด้านหลังติดๆซะด้วยห้ามหยุดวิ่งเลยนะเนี่ยเราถ้ามีหยุดได้สิแงแกแน่โอ้ยแล้วเมื่อไหร่ช่วง cooldown นี้จะหมดสักทีเนี่ยฮัลโหลโอ้ยในตอนนี้เรียบร้อยแล้วแต่ดูเหมือนเจ้านี่จะใช้เวลาในการชาร์จพลังโอกาสมาถึงแล้วในการโจมตีใส่แบบ อีโจมตีด้วยลูกกวาดมหาบัลลังก์พร้อมกับใส่ฟัดเดี่ยวเข้าไปเลยจุ๊กจุ๊กจะแฝงค้อนใหญ่หรือจะชูหมัดเดี่ยวของเจ้าคุกกี้ตัวน้อย โอ้โหแต่โดนทีหนึ่งก็เจ็บสาหัสเหมือนกันนะเนี่ยเย้ยรีบรีบอีกแล้วแล้วอู้เกือบหลบไม่ทันแน่ผ่านมาทั้งเกมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่ามือของเขาถือไส้กรอกย่างอยู่
เอือกโดนไส้กรอกย่างทำพิษซะแล้ว
เอ้ยก็มาดิแค่เราโจมตีด้านหลังเจ้านี่ก็พอโอ้แฮ่สังเกตไหมในตอนนี้ข้าพลังของเขาเหลืออยู่แค่ติงๆแล้ว ใส่ฟันเหนียวเข้าไปแค่ไม่กี่ทีเจ้านี่ก็ตัวเยี่ยสับปะ
เฮ้
รีบรุยกันเถอะเราตอนนี้ถึงช่วง cooldown เจ้านั่นอีกแล้วเป็นช่วงเวลาที่เราหยุดวิ่งไม่ได้นอกจากเราจะกล้าวิ่งเข้าไปในรัศมีไฟลุกโชนนั่นแต่ค่าพลังของเราก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะอีกดปุ่ม dash วิ่งไว้ดีกว่าฮู้ฮู้โอ้ยขอเถอะรีบกลับมาสู้ได้สักทีสิเจ้าแฟรงค์นี่
อาเจยเจ้านั้นแผ่คำรามซะแล้ว
เหมือนกำลังจะรวบรวมพลังทั้งหมดเราคงต้องรีบไปสกัดไว้ซะแล้วสิไม่งั้นแล้วก็ตัวเราได้ปลิวพร้อมกับเป็นคุกกี้ไม่เกรียมแน่ๆแหมพอจะรีบวิ่งนี่ขาเรารู้สึกสั้นจังเลยเฮ้ยคุกกี้ผู้กล้าหาญฉันจะใช้เวทเพื่อให้เธอยืมพลังนะโอ้มาถึงเวลาที่พระเอกจะแสดงตัวฮัชชา
เหือก
โอ้เวทของใครเนี่ยสุดยอดมากเลยตีไปครั้งเดียวเจ้านี่สลบเลยโอ้โหเจ้าชูการ์สตาร์ออกมาจากกรงแล้วปิ้วปิ้ว อ่าใครยังชั่วที่เจ้านี่ไม่เป็นอะไรนะ เอ๊ะเจ้าชูการ์สตาร์ทำไมเจ้าหมุนแรงอย่างนั้นล่ะไอ้ลูกเป็นอะไรบ้างโอ้ดูเหมือนหน้าตาของน้องจะบ่งบอกว่าให้เราช่วยกอบกู้หอคอยนี้ แต่ดูเหมือนว่าเราก็คงต้องรับหน้าที่นี้ซะแล้วสิ เข้าใจแล้ว ไม่รู้ว่าฉันคือคุกกี้ที่มีจิตใจส่องประกายหรือเปล่า แต่ว่า เวลาที่เพื่อนต้องการความช่วยเหลือจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ได้ไง เดี๋ยวช่วยเองชูการ์สตาร์ โอ้โห และเจ้าชูการ์สตาร์ก็ได้บินเข้าไปด้านบนปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊ยและรวมพลังทั้งหมดเข้ามาในตัวของเรา โอ้ เอ๊ะแล้วทำไมเราหน้ามืออย่างนั้นล่ะแล้วก็กลับมาเป็นหน้าที่แข็งแกร่ง ก้าวไปข้างหน้าทางที่แสนสดใสเพื่อไปประจนภัยกันเถอะฉันห้องขอพักความสนุกจากเกมคุกกี้รันศึกคุกกี้บุกหอคอยไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนคะชอบกด Like ใช่กดแชร์และ subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนรับวิดีโออัปเดตจากchonthong Channel ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย